ถ้าได้เงินกลับไปแล้วพี่ก็คงยังไม่ไปบ้านเราแล้วล่ะ พี่ให้เงินเราไปแล้วเราก็กลับไปเลยแค่นั้นแหละ
ก็นั่นไง อ่าก็ได้หนูไม่มีปัญหา
แต่เราไม่ต้องกลัวหรอกหนูไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะไม่ได้อ่ะคือเงินมันเข้ามาแล้วเนี่ยตรงนี้ยังไงพี่อ้อยก็ต้องคืนให้
หนูก็ไม่ได้ว่าอะไรอ่ะ
แต่พี่ไม่ชอบเลยมันมันเหมือนกับว่าอะไรอ่ะพี่เป็นตัวอะไรอย่างนี้โอ้โห
ไม่แล้วหนูก็เหมือนกันอ่ะ
พี่ขอให้พี่มีอิสระหน่อยหนูให้พี่ได้หาอย่างอิสระหน่อยตอนเนี้ย
ไม่หนูก็ไม่ได้คิดว่าพี่เป็นตัวอะไร
พี่มากับเพื่อน พี่เกรงใจพี่กับเพื่อนเขาพี่เกรงใจเพื่อนพี่พี่เกรงใจพี่เขา บอกตรงๆเลยพี่ให้เขาเอารถไปเข้าไฟแนนซ์นี่ก็พอแรงแล้วหนูให้เขาขับรถมาอีกเนี่ยอืม
ไม่ เดี๋ยวพี่กบหนูถามอะไร
สั่งเลยสั่งเลย
หนูหนูถามอะไรหน่อยนะ
อืม
ไฟแนนซ์เนี่ยหนูก็เคยเอารถไปเข้าแต่มันไม่เคยถึงขนาดจะยืดเยื้อขนาดนี้ไง
อ่ะไม่รู้เหมือนกันนะหนูพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่เคยเอาไปเข้าครั้งแรกในชีวิตก็เหมือนกันเนี่ยที่เอาไปเข้าเนี่ยอืม
และพูดถึงอะอะทำอย่างเงี้ยหลบหนูตลอดเหมือนหนูเป็นตัวอะไร
เอาแค่นี้แล้วกันไม่ได้หลบไม่ได้หลบไม่ได้หลบเลยไม่ได้หลบพอได้
ไม่เหมือนหนูเป็นตัวอะไรเลยอะ
พอได้แล้วเดี๋ยวจะจัดการให้เลยหนู ตอนนี้พี่เหนื่อยมากพี่เครียดมากเลยบอกตรงเลยเงินพี่ไม่ใช่น้อยอยู่แล้วที่ได้อ่ะอืม
อ่ะแล้วหนูจะเจอพี่ตอนไหนเนี่ย แล้วมันยังไงอะพี่มัน
เขาบอกว่ามันต้องไปเวลาทำการนะหนูเขาต้องไปเอาเงินที่เวลาทำการเนี่ย จะเอายังไงมดจะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ได้ไม่เป็นไรแต่เงินน่ะก็คือมีโชว์ในบัญชีแล้ว พี่ก็สุดความสามารถแล้วพี่อ้อยแกก็เต็มที่แล้ว แกก็เร่งให้เต็มที่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หนูหนูอยากเอาหัว
ไอ้นั้น
โอ้
แต่เงินน่ะก็คือเงินน่ะได้หนูไม่ต้องห่วงหรอก แต่นี่พี่ไม่รู้จะทำยังไงก็มันออกไม่ได้เงินมันออกไม่ได้เงินมันเบิกไม่ได้เงินพี่ก็อยู่กับเขาต้องประมาณสองแสนกว่าค่ะจากของเราไปแล้วเนี่ย
หนูขอไปหาพี่ได้ไหมล่ะตอนเนี้ยเราไปคุยกันเราก็ไม่ได้ทำอะไรกันนี่พี่ขอเจอกันแค่นั้นน่ะ
คุยก็เท่านั้นแหละหนูเอ้ยพี่ไม่มีเงินให้เราอ่ะพี่ก็ละอายเหมือนกันแหละไม่ใช่อะไรหรอกอืม
ก็หนู ก็หนูไม่ได้ทำอะไรเราก็เราไปคุยกันแล้วแค่เจอกันมันจะเป็นอะไรนักหนาละพี่
ไอ้เจอมันเจอได้หนูแต่ว่าวิทย์อะยังอารมณ์อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวพูดมาพี่ก็ไม่สบายใจพี่เอกก็ไม่สบายใจอีกทุกคนมากับพี่เนี่ยก็คือเหมือนกับว่า
พี่วิทย์อะ เนี่ยพี่ไม่ฟังหนูเลยอะพี่รัวเลยอะ
เขามาให้พี่เนี่ยเออเดี๋ยวก่อนพี่เอกเดี๋ยวก่อนหนูพูดเองไม่เป็นไร
พี่ไม่ฟังหนูเลยพี่รัวอย่างเดียวเลยอะพี่ไม่เปิดโอกาสให้หนูได้พูดเลยอะ
อ่ะแล้วเราจะเอายังไงหนูแต่ว่าพี่รอให้ได้เงินก่อนพี่จะไปหาเราแค่นั้นแหละอืม
ไม่ก็แค่ เนี่ยหนูยังไม่ทันพูดเลยพี่
อย่าเพิ่ง ไปไม่ได้
พี่พูดอยู่คนเดียวเลยอะ พี่วิทย์เขาพูดกับหนูแล้วพี่จะไม่พูดอะไรเลยพี่จะไม่เข้าใกล้พี่วิทย์บอกเลย แค่ขออยากเจอกับพี่แค่นั้นแหละ
งั้นเดี๋ยวพี่ต้องไปคุยกับพี่อ้อยก่อนขอคุยกับพี่อ้อยก่อน ว่าเงินยอดของพี่มันได้เท่าไหร่ทั้งหมดเลยอ่ะได้เท่าไหร่เช็คมันมีในธนาคารเท่าไหร่แล้วก็บัญชีออกมาเป็นเงินให้เท่าไหร่ พี่จะดูตัวนี้แล้วจะถ่ายเอกสารเอาไว้ให้เราดูอืม
แล้ววันนั้นน่ะพี่บอกว่า
เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันหนู
นั่นหนูยังไม่ทันจะพูดอะไรเลย ฮัลโหล อะไรนะคะไม่ค่อยได้ยินเสียงรถมันดัง ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
อะไรนะเมื่อกี้หนูไม่ค่อยได้ยินเสียงรถมันดัง
เดี๋ยวพี่จะยืมพี่เอกแล้วพี่จะโอนไปให้ก่อน
มันจะลำบากไหมล่ะพี่
ยังไงมันก็ต้องอยู่ด้วยกันอีกคืนนึงเนี่ยแหละที่เนี่ยเพราะยังไงอ่ะเงินมันไม่ได้วันนี้อ่ะยังไงพี่ก็ต้องอยู่ที่นี่อีกคืนนึงเนี่ย แต่พี่ต้องรอก่อนเพราะว่าพี่เอกเขาไปทำธุระพี่อยู่กับไอ้นันอยู่
ก็แล้วแต่พี่แล้วกัน
บ่ายคือเงินตัวนี้มันเหลือแค่ปลดเคลิ่งอย่างเดียวเพราะมีโชว์แล้วหนูเข้าใจไหม เนี่ยตอนนี้พี่กำลังจะขึ้นมาที่บ้านพี่อ้อยเนี่ยพี่อ้อยจะไปถามน้องพวกน้องๆพี่ๆเขาอะ
ไม่พี่
ว่าพอมีเงินตัวไหนบ้างไหม เขาจะดึงมาให้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายจะเอาคืนให้ เนี่ยเนี่ยขึ้นมากันอยู่เนี่ย
แล้ว พี่แล้วเมื่อกี้หนูอยู่ในห้างอะหนูถามห้างเขาบอกว่าอย่างเคลียริ่งเช็คเคลียริ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกภายในสามวันเจ็ดวันแค่นั้นน่ะ
หนูก็ไปถามเขายังไงมันเป็นเช็คเรียกเก็บต่างจังหวัดนะมันไม่ใช่ถ้าต่างจังหวัดอ่ะเนี่ยงั้นงั้นก็เจ้าหน้าที่คนนั้นอ่ะโทรคุยกับสำนักงานใหญ่เลยหนู
หนู อ่าหนูบอกว่า หนูถาม
เออเพราะว่าที่เนี่ยไม่ว่าที่ไหนที่พี่ก็ไปติดต่อเนี่ยเมื่อกี้พี่ก็ไปถามมาไปคุยมาด้วยกันเนี่ยเขาบอกว่าประมาณสิบถึงสิบห้าวันทำการเนี่ยหนู
เมื่อกี้หนูถามเขาบอกว่ามันเป็นเช็คต่างจังหวัดจากกรุงเทพมาเข้าที่เชียงใหม่แล้วเขาบอกว่าต้องตีไปกรุงเทพอีกหนูก็บอกเขาอย่างนี้ใช่ไหม นี่เขาก็บอกว่าสามวันถึงเจ็ดวันว่าเงี้ยแล้วนี่มันทำไมช้าจังหนูก็ว่าอย่างนี้
อืม
หนูก็แปลกใจ
พี่เองก็อยากให้มันออกไวๆจังเลยพี่อยากกลับบ้าน เพราะว่าพี่เอกไอ้งานมันรอไม่ได้แล้วเพราะว่าพี่เอกต้องทำงานวันนี้เขาก็หยุดงานแล้วเนี่ย
หนู
พอดีพี่อ้อยเขาต้องไปส่งที่พวกนี้ก็ต้องขึ้นไปเอาองุ่นถ้ามีองุ่นเขาก็จะเอาองุ่นกับไอ้ตัวส้มตะกร้าขึ้นมา
หนูไม่มีตังค์เหลือแล้วเนี่ยเหลืออยู่ร้อยกว่าบาทเนี่ยน้ำมันรถก็ยังยังไงไม่รู้
พี่เองเหลืออยู่สี่ร้อยบอกให้เพราะว่ายืมพี่เอกไว้พันหนึ่งเนี่ย
หนูก็อยากจะกลับคิดถึงลูกเหมือนกันอ่ะ
ก็รออยู่เนี่ยรอรอถ้าได้เนี่ยก็คือจะให้เติมน้ำมันค่าน้ำมันรถให้พี่อ้อยกลับบ้านเนี่ย พี่อยากกลับบ้านจะตายอยู่แล้ว ไม่ได้อยากอยู่เลยเนี่ยถึงอากาศดียังไงก็ไม่ได้อยากอยู่เลยตรงเนี้ยอืม
แล้วแต่แต่ถ้าเงินแบงค์ไม่ได้ไงพี่อ้อยเขาจะยืมเพื่อนเขาพี่น้องเขาให้หนูก่อนใช่ไหม
นี่ขึ้นมาบนดอยแล้วกำลังจะมายืมพวกเพื่อนๆพี่ๆเขาเนี่ยเด็กพี่ก็ขึ้นมากับเขาอยู่เนี่ย เดี๋ยวยังไงพี่จะส่งข่าวประมาณบ่ายโมงแหละหนูประมาณบ่ายโมงครึ่งบ่ายสองแหละ
อ่ายังไงช่วยช่วยหนูด้วยนะเพราะว่าหนูถ้ายังไงหนูก็ไม่รอแล้ว
อ๋อ
เพราะหนูไม่มีเงินเหลือแล้วเนี่ย หนูต้องนอนขดอยู่ในรถสองคืนแล้วอ่ะ
ว่าวันนี้เป็นวันหยุดรัฐธรรมนูญเขาทำอะไรกันไม่ได้หรอกหนูถ้าเงินจะออนไลน์ก็คือจะออนไลน์ได้อะแต่ออนไลน์ได้เพราะว่ามันย้ายมาอยู่ที่ห้างแล้วแต่วันนี้ที่ห้างอ่ะเขาก็มีเขาเปิดจริงแต่เขาอ่ะบางที่เขาก็ไม่ได้เปิดบางเขาบางที่เขาไม่ได้ทำงานตรงเนี้ย
แล้วถ้าพรุ่ง
แบบเนี้ย หิวข้าว
หนูจะไม่รอแล้วนะพี่
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฟังอยู่
หนูจะไม่รอแล้วนะ
ทำไมล่ะ
ไม่รู้แหละถ้าหนูทำอะไรไปหนูจะไม่รอนั่นพี่แล้วนะเพราะหนูรอมาเป็นเดือนละเดือนกว่าแล้วด้วยหนูต้องการใช้เงิน
ก็แล้วแต่มดเถอะพี่ก็เต็มที่แล้วเนี่ยพี่ก็บอกแล้วไงว่าไม่ไม่วันพรุ่งนี้ก็วันมะรืนเนี้ยมันก็โอเคเพราะว่าพี่ก็รออยู่ตรงนี้ก็รอนานเหมือนกันแหละอืม
หนูเห็นพี่พูดโอเคอย่างนี้มาทุกวันนะ หนูเห็นพี่พูดอย่างนี้ทุกวันอ่ะโอเคทุกวันอ่ะถ้าหนูรออยู่เชียงใหม่กับพี่หนูก็อย่างนี้ทุกวันอ่ะ เพราะหนูต้องจำเป็นใช้เงิน หนูบอกตรงๆเลย
พี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วล่ะอืม
ไม่แต่หนูบอกพี่ก่อนถ้าเกิดหนูทำอะไรลงไปพี่อย่าว่าหนูก็แล้วกัน
อืมเพราะว่าพี่ก็บอกแล้วให้เรารออีกสองวัน
แล้วหนูถามว่าอีกสองวันเนี่ยมันจะแน่นอนไหม
ก็โอเคก็พี่ก็บอกพี่ก็รออยู่ตรงนี้จุดตรงนี้พี่ก็รออยู่ เออถ้าพี่ไม่รอก็ว่าไปอย่างนึง
หนูจะรู้ได้ไงว่าพี่รอหรือไม่รอบางครั้งพี่อาจจะอยู่บ้านพี่อยู่ก็ได้ตอนเนี้ยเพราะทุกคนเขาบอกหนูหมดแหละ
โอ้ เออก็โทรมาเหอะโทรมาเลย
ไม่โทรไปได้พี่ก็ไม่รับไงวันนี้ทั้งวันหนูก็โทร
อืม เอาก็มาก็ได้นี่มาก็ได้ถ้าอยากจะมาน่ะ
มาไปได้ไงหนูไปวันนั้นหนูยังไม่เจอพี่เลยหนูจะไปได้ไงหนูไปหนูก็ไม่เจออีก
ไม่จำเป็นหรอกจะต้องอยู่ที่บ้านอ่ะเพราะว่าพี่บอกแล้วไงว่าพี่จำเป็นจะต้องมาตรงนี้จุดอยู่ตรงนี้
แค่หนูไปถึงหนูขอเจอพี่พี่ยังไม่ให้หนูเจอ แล้วถ้าให้หนูไปอีก
พี่บอกกับมดเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันว่าไม่วันพรุ่งนี้ก็วันมะรืนนี้สองวันภายในสองวันอืมเพราะว่าพี่อ้อยแกบอกกับพี่มาอย่างนี้
อ่าหนูก็บอกกับพี่แล้วกันถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเกินมาที่หนูทำอะไรก็อย่าว่าหนูก็แล้วกัน
แล้วก็คุยแล้วเออ อืม อือฮึ
ค่ะค่ะแค่นั้นแหละ
เพราะตอนนี้พี่ก็กำลังเดินทางกลับอยู่ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจนะ เพราะพี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละอืมพี่ก็แบบ
ไม่เพราะ พี่พูดได้พี่ก็พูดมาเหมือนเดิมอะณปัจจุบันมันก็เหมือนเดิมทุกอย่างพี่ไม่เคยมีหลักฐานอะไรมาให้ผมดูเลยนะ
ก็ เอาไว้พี่มีอะไรก่อนแล้วพี่จะโทรกลับไปแล้วกันหนู
ไม่แล้ว
ตอนนี้คือพี่ปวดหัวจังเลยพี่เครียดมากเลยหนูพี่อยากกลับบ้านมากอืม
ไม่ทำไมพี่ต้องแก้ตัวตลอดเวลาว่าว่ามันไม่ได้หรือมันยังไง
พี่ไม่ได้แก้ตัวพี่ไม่แก้ตัว มันเป็นตามที่เขาพูดมาพี่ก็พูดไปอย่างนั้นแหละหนูพี่ไม่ได้แก้ตัวอะไรเลย พี่บอกได้เป็นตรงๆเลยว่าพี่ไม่ได้แก้ตัวอะไรใดๆทั้งสิ้นพูดไปพี่ก็ไม่ถึงไม่อยากพูดนี่ไง
แล้วทำไมพี่ถึงพูดให้ความหวังอยู่ตลอดแต่ว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้
ไม่ได้ให้ความหวังเพราะว่าเขาพูดอย่างนี้มาพอเขาพูดอย่างนี้มาพี่ก็ต้องพูดให้เราฟังแบบนี้
แล้วพี่ทำไมแม่พี่อ้อยเขามา
แต่เข้าไปในธนาคารเวลาเขาพูดอย่างนี้ก็พูดอย่างนี้เอาเป็นอันว่าเอาเป็นอันว่าเป็นอันว่าเดี๋ยวเรายังไงค่อยคุยกันดีกว่า
ใกล้พี่อ้อยคุยโทรมาคุยกับผมบ้างดิ
รอให้พี่ได้เรื่องก่อนเดี๋ยววันนี้เขาเข้าไปที่นู่นอ่ะเดี๋ยวรอให้เขาได้เรื่องก่อนแล้วพี่จะให้เขาคุยเขาพูดเขาอธิบายได้ทั้งสิ้นดีกว่าหนูอืม
จริงๆน่าจะให้เขาคุยกับผมแต่ทีแรกแล้ว
อ่า
อยู่คนเดียวกับตอนเย็นๆและก็ไม่เห็นว่าจะต้องมีใครใครมาเคียงข้างอยู่ลำพังกับความอ้างว้างนั่งมองดูแสงรำไรของดวงตะวันจะลับไป เมื่อมองจันทร์ที่ลอยขึ้นมาดึกดื่นอย่างนี้นะเพื่อนที่มีที่ดีที่สุดคือมองข้ามอยู่เงาเงาอย่างคนที่ปล่อยวางก็อยู่อย่างนี้จนชินไอ้คนไม่รู้ก็คอยจะถามทำไมไม่หาใคร สักคน เข้าใจ และรักจริง ก็ทุกคน ดูแสนดี ดูจริงใจ ก็ยินดีที่ได้เจอแต่ no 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 ก็เพราะเวลาฉันรักรักจริงมันมาไม่นิ่งมันตอนเธอมาทิ้งไปคนมันรักมากมันก็เลยเสียดาย มันปวดใจฉันบอกใครก็ไม่ช่วย เพราะรักเองเจ็บเองก็อยู่ยังคนไม่มีแฟนจะหาใครมาแทนก็กลัวว่าเขาจะมาซ้ำก็เดี๋ยวนี้คนน่ะใจดำเลยคบกันเที่ยวแบบขำๆเพื่อเจ็บเพื่อจาง ก็เลยต้องอยู่คนเดียว ไอ้คนไม่รู้ก็คอยจะถามทำไมไม่หาใคร สักคน เข้าใจ และรักจริงที่เข้ามาผ่านไปก็มากเกินทุกคน ดูแสนดี ดูจริงใจ ก็ยินดีที่ได้เจอแต่ no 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 ก็เพราะเวลาฉันรักรักจริงมันมาไม่นิ่งตอนเธอมาทิ้งไปคนมันรักมากมันก็เลยเสียดาย มันปวดใจฉันบอกใครก็ไม่ช่วย เพราะรักเองเจ็บเองก็อยู่ยังคนไม่มีแฟนจะหาใครมาแทนก็กลัวว่าเขาจะมาซ้ำก็เดี๋ยวนี้คนมันใจดำเลยคบกันเที่ยวแบบขำๆก็เจ็บประจำก็เลยต้องอยู่คนเดียวเพราะเวลาฉันรักรักจริงมันมาไม่นิ่งตอนเธอมาทิ้งไปคนมันรักมากมันก็เลยเสียดาย มันปวดใจฉันบอกใครก็ไม่ช่วย เพราะรักเองเจ็บเองก็อยู่ยังคนไม่มีแฟนจะหาใครมาแทนก็กลัวว่าเขาจะมาซ้ำก็เดี๋ยวนี้คนมันใจดำเลยคบกันเที่ยวแบบขำๆก็เจ็บประจำก็เลยต้องอยู่คนเดียว